คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ก็สวัสดี FC ใหม่ FC เก่านะพี่น้องเนาะ แล้วก็สวัสดีพี่น้องทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้ก็มาถึงคลิปของสองตัวล่างตรงๆ ไม่ต้องกลับนะพี่น้องนะ อันนี้ผมก็จะมาให้เป็นทั้งหมด 25 หาง 25 หางนี้ก็จะมีตัวเด่น เด่นติดดับก็มีพี่น้องนะ ก็มาดูกันเลย อันดับแรกเห็นไหมครับ หลัก 10 ก็จะมี 0 4 5 6 9 มี 5 ตัว มีเลข 0 มีเลข 4 มีเลข 5 มีเลข 6 มีเลข 9 ที่ได้ตัวเด่นมานะครับ 5 ตัว แต่ที่ผมไฮไลท์และวงกลมนี่คือตัวเด่นนะพี่น้องนะ 2 ตัวมี 0 กับ 6 นี่ที่ไม่ได้ไฮไลท์นี่จะเป็นตัวรอง แล้วก็หลักหน่วยก็ 5 ตัวเหมือนกัน เห็นไหมครับ ก็จะมี 0 มี 1 มี 3 มี 5 มี 8 ก็ได้มา 5 ตัวเหมือนกัน พอมาจับกันแล้วจะได้ 25 หาง ไม่ต้องกลับนะครับ อันนี้ย้ำคือตรงๆ ไม่ต้องกลับ แล้วก็ที่วงกลมไว้ก็จะเป็นตัวเด่นนะครับ เลข 0 เลข 5 เลข 8 ประจำหลักหน่วย แล้วข้างล่างนี้ก็กลัวทุกคนจะงงกัน อันนี้ผมก็เอาเลขดับที่ผมออกไปคลิปก่อนออกมาให้ดูนะครับ ดับล่าง 6 เลข 6 นี่คือติดดับล่างทุกหลักนะครับ เห็นไหม เขาก็มาติดกับหลัก 10 เห็นไหม ตัวรอง อันนี้ก็ให้ซื้อน้อยลงไปนะพี่น้องนะ เลข 3 ติดดับล่างทุกหลัก เห็นไหม มาหลักหน่วย เห็นไหมพี่น้อง แล้วก็เลข 7 ติดดับล่างหลัก 10 นะครับ ติดดับล่างหลัก 10 แล้วก็เลข 4 ติดดับล่างหลัก 10 เลข 7 กับเลข 4 จะติดดับล่างหลัก 10 เห็นไหมครับเนี่ย ติดตัวเด่นเราด้วย แล้วก็เลข 4 ติดดับล่างหลักหน่วย ไม่มีหลักหน่วยนะครับ เลข 4 ก็จะประมาณนี้ แล้วผมก็จะมาเขียนให้ดูนะครับ 25 หาง ตัวแรกก็จะเป็น 00 01 03 05 08 เห็นไหมพี่น้อง อันนี้ไม่ต้องกลับแล้วนะ แล้วก็จะเป็น 40 41 43 45 แล้วก็ 48 แล้วก็จะเป็น 50 51 53 55 58 แล้วก็จะเป็น 60 61 63 65 68 นะพี่น้อง แล้วก็จะเป็น 90 91 93 95 98 เห็นไหมครับ ทั้งหมดจะมี 25 ตัว 25 หางนี้ที่ผมวงกลมมาเห็นไหมครับ หลัก 4 หลัก 4 เขาติดดับประจำหลัก 10 นะครับ เห็นไหม ถ้าใครอยากจะตามก็ตามได้นะครับ ที่เด่นก็จะมี ต้องขออภัยพี่น้อง 40 45 48 นี่ผมวงกลมมาให้ดูนะครับ แล้วก็หลักศูนย์น่ะเขาไม่เด่นนะครับ เขาไม่เด่นก็เลยไม่จับให้นะพี่น้อง ผมจะไม่วงกลมไม่ให้นะ แล้วก็จะเป็นหลัก 5 ก็ 50 55 58 แล้วหลัก 6 เขาติดดับล่างทุกหลัก ผมก็จะไม่อันนี้ให้ แล้วก็จะเป็นหลัก 9 เด่นนะครับ เห็นไหม ก็จะเป็น 90 95 98 นี่แหละครับ ก็จะมีอยู่ 9 หางนะพี่น้องนะ ที่เด่น เด่นติดดับ ถ้าเด่นจริงๆ ถ้าไม่ติดดับ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ให้ด้วย อันนี้เด่น เด่นจริงๆ ก็จะมี 50 55 58 แล้วก็จะมี 90 95 98 นี่แหละครับที่เด่น แล้วก็จะมีเด่นติดดับ เด่นติดดับ ก็จะมี 40 45 48 ก็จะมี 3 หางนะ นี่ผมขีดไว้ให้เนาะ อันนี้เด่น อยากให้เน้นตัวนี้นะพี่น้องนะ กับ 98 เนี่ย ก็มันก็ไม่เยอะนะครับ ก็มีหกหาง ถ้าใครมีทุนเยอะก็ซื้อไปเลย ผมจะไฮไลท์ตัวเน้นให้ ตัวเน้นอยากให้เน้นสองตัวนี้ ถ้าใครชอบเบิ้ลก็ 55 นะครับ เนี่ยครับ 90 ก็เด่นนะ นี่ครับ เขาจะเด่นอยู่ประมาณนี้ แล้วก็นี่ สี่หาง โอ้ย มันเด่นหมดเลยเนี่ย เอา ผมก็เลยไฮไลท์ให้หมดเลยพี่น้อง เพราะว่ามันหกตัวเนาะที่เด่น ไอตัวข้างล่างก็จะเป็นเด่นติดดับนะครับ ถ้าใครชอบก็ตามได้ ถ้าใครไม่ชอบก็เลือกเอาข้างบนนะพี่น้อง อันนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนานะครับ ผมก็ย้ำเสมอเนาะ ถ้าใครไม่ชอบข้างล่างนี้ เลือกเอาในข้างบน 25 ตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่นี้สถิตินี้ผมคิดคำนวณมาแล้ว เอาเด่นมาปะทะดับให้ แต่เลขดับก็ไม่อยากให้ทิ้งนะพี่น้องนะ ก็ติดติดกันไว้ด้วย อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามไม่ให้พลาดคลิปต่อๆ ไป อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สองตัวล่างตรงๆ ไม่ต้องกลับ ก็จะมีประมาณนี้ ก็ขอขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามาติดตามชมนะครับพี่น้อง ก็ขอให้รวยๆ กันทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กราบสวัสดีมีเงินใช้กันนะครับ